เกม Warhammer Age of Sigmar The Great War ระดับ สองหมื่น แต้มกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ คุณวินเรียกพลังของ Sigmar ทอยได้ หก ได้ไปก่อนนะครับ แล้ว
เราได้เท่าไหร่ กี่ ซี พี อะกี่ ซี พี อะใครเริ่มก่อน
ฮะ Stormcast ประมาณ ห้าพัน แต้มนะครับ ตรงนี้นะฮะ เยอะมากเลยนะครับ นะครับ ปรมาจารย์บูมี่ของเรานะครับ Seraphon นะฮะ ตรงนี้ สามพันเก้าร้อย แต้มนะครับ นะฮะ Khorne ครับ Khorne เยอะมากนะครับ สองพัน กว่าแต้มนะครับ แล้วมี Vorgorlord อยู่ตรงนู้นเป็นมังกรแดงยักษ์นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนั้นตัวนั้นตัวเดียว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ
เลือกที่จะใช้อะไร
Flesh-eater Courts นะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย แต้มนะครับ นะฮะ มี Death นะครับของ Nagash นะครับ กี่แต้มนะฮะนี้ สามพัน กว่าแต้มนะครับ มี Terrain เอ้ยไม่ใช่นะครับ มี Soulblight Gravelords นะครับ หนึ่งพันสามร้อย แต้มนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆ ก็มีออกบ้าตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นเหตุของสงครามในครั้งนี้นะครับ ของคุณสาธิตนะครับ เราจะเล่นทั้งหมด สี่ ราวนะครับ ใครที่เป็นหนึ่งเดียวที่ยึดหอคอยได้นะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะ Major Victory กันไปครับ อ่า Let the Great War begin โดดยังไงครับ โดดยังไงครับทำอะไรครับ อู้จะ
โดดครับโดดมาจากสวรรค์
อ๋อ อ๋อ โดดมาจากสวรรค์ ลงมายึดหอคอยเลย
คอยเลย
มึงลงมาผิดหมู่บ้านเฮี้ยๆ
สิกมาบอกยึดมันไปฆ่ามัน
โอ้โห มึงดูแต่ละตีน มีกี่ตีน
ตอนแรกไม่เห็น
โอ้
เมฆไม่หนาวันนี้เมฆหนา
เออ อ๋อ อยู่บนสวรรค์ไม่รู้ใช่ไหม ว่าข้างล่างมันดุเดือดขนาดนี้ ใช่ไหม ตอนนี้ Stormcast Eternals นะครับ แซบเปรี้ยงลงมาจากสวรรค์นะครับ ลงมานะฮะเขาเจอครับ นี่ครับกองทัพ สองหมื่น แต้มลอยข้างล่าง ถึงกับเครียด Khorne วันนี้มาเยอะมากนะครับ ทั้งพ่อใหญ่พ่อเล็กนะครับ มี Bloodthirster อยู่ตรงนี้นะครับ ถึง สาม ตัว เป็น Special Character Scarbear อีกหนึ่งตัว มีเบลากอร์ที่ทำเนียนๆเป็น Bloodthirster สีดำมาอีกหนึ่งตัว <laughs> นะครับ นะฮะ มี Vorgarod นี่ Vorgarod the Scar นะครับ เป็นตัวละครในตำนานนะครับ เพราะว่า Khorne ด่าไว้ว่า ถ้ามึงทำมังกรตายกูจะฆ่ามึง ส่วนมังกรก็บอกถ้ามึงทำคนขี่ตายกูจะฆ่ามึงเช่นกันนะครับ พวกมันก็เลยต้องออกต่อสู้ไปด้วยกันตลอดกาลครับ เป็นอะไรที่ในเรื่องตุ้มเม้งดีน่ารักนะฮะ Vorgarod the Scar ตรงนั้นปรมาจารย์บูมี่นะครับ เขามาพร้อมกับสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของเขานะครับ มายกมาทั้ง Jurassic Park นะฮะ โอ้โห เห็นกองอย่างนั้นนะครับ รู้หรือไม่ว่ามัน สามพันเก้าร้อย แต้ม
มันเปลี่ยนชื่อแล้ว
Stormcast มึงเปรี้ยวมากเลย
มันไม่ปามันเบอร์แล้ว เท่ครับเน้นเท่ไม่เน้นรอด
เออจริงด้วย เน้นเท่ไม่เน้นรอดนะฮะ ดีครับดี
จูราสสิก
ในขณะนี้นะครับ หลังจากเล่นเกมมา เจ็ด วัน เจ็ด คืนนะครับ ก็เดินทางมาถึง turn ที่ เออ ราวที่สองทับห้าแล้วนะครับ เกมทั้งหมดเล่นทั้งหมด สี่ ราว คิดว่าจะจบประมาณ สอง เดือนหน้านะครับ นะฮะนี่คือผู้ที่เจ็บช้ำที่สุดในตอนนี้นะครับ คือคุณพีนะครับ เพราะว่านะ Bloodthirster โดนเคลียร์ล้างกระดานนะ เพราะว่าสาเหตุที่ว่าหล่อเกินไปนะฮะ fully paint เกินไปนะครับ ก็เลยโดนทั้ง Stormcast Seraphon แล้วก็ Flesh-eater Courts ที่ทรยศหักหลังอย่างน่าเกลียดที่สุดนะครับ ถล่มเรียบนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีไม้ตายเด็ดนะครับ เป็นโวโกราดมังกรแดงยักษ์ที่กำลังจะลงมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ <laughs> นะครับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ จบราวที่ สี่ นะครับ ใครเป็นคนใครเป็นคนควบคุมหอคอยได้คือผู้ชนะ Major Victory นะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ กองกำลังของนากัสนะครับ นากาชนะฮะ แล้วก็ Death จำนวนมากนะครับกำลังพยายามเจาะลายป้องกันของ Stormcast ซึ่งเหนียวโคตรๆเพราะคุณวินเล่นโคตรโกงนะครับ สร้างกองทัพทอยหนึ่งบวก save ขึ้นมานะฮะ นะครับ ก็เลยไม่สามารถจะเจาะได้นะครับ เหลือเชื่อจริงๆนะครับ เป็น Liberator ที่แข็งแกร่งที่สุดที่กูเกิดมาเคยเห็นเลยนะครับ นะฮะส่วนฝั่งนี้โดน Khorne ตีแตกเรียบครับ เหลือกองกำลังอยู่แค่นี้นะครับ ส่วน มาดากัสการ์ของปรมาจารย์วูมี่ของเรานะครับ ก็ยังคงทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ล้ม Flesh Eater ตัว king หายไปหนึ่งนะครับ Bloodletter ยังรอคอยโวกแลดเมื่อไหร่จะมาสักทีนั่งรอสนามบินนานแล้วนะฮะ นะครับ นอกนั้นก็นี่แหละครับ คือสถานการณ์เกมในปัจจุบันสองทับห้าเล่นมาแล้ว เจ็ด วัน ในที่สุดนะครับ Day to you Happy birthday เราจะร้องเพลง Happy birthday กันทำไมวะ โวโกแลนนะครับ มังกรยักษ์ เจ็ดสัปดาห์ผ่านไปนะครับ เราดำเนินมาถึงราวที่ สาม แล้วนะฮะ ขณะนี้กำลังเกิดสถานการณ์เพิ่มเล่นพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือนี่ครับ เซเลตันพรามนะครับ กำลังเดี่ยวอยู่กับนากาชนะฮะ ไม่เดี่ยวนะครับ แต่เพื่อความเท่ของการพูดในวิดีโอเราจะพูดว่าเดี่ยวอยู่นะฮะ นะครับนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับโวโกแลดครับ กำลังโดนไตเซราท็อปไถตูดอยู่นะฮะเพราะว่าน้องนโมเวลาชาร์จไม่ยอมมาหัวชนนะครับ นะฮะ เอาตูดชนนะครับ คุณพีกำลังทอยให้โวโกแลดนะครับมังกรแดงยักษ์นะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะ ผลตัดสินของสงครามตรงนี้นะครับ จะมีเหล่า Flesh Eater ที่โดนทิ้งยังโดดเดี่ยว เป็นผู้เฝ้าดูนะฮะ แล้วก็ เมื่อจบราวนะครับ ใครอยู่รอบหอคอยหกนิ้วมากกว่ากันก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับผม อ่านะครับ ก็จะเป็นการปิดฉากสงคราม The Great War ที่เล่นกันมายาวนานกว่า สอง สัปดาห์นี้นะครับ โอเค